ตำอันนี้ให้มันยุบๆพี่น้องจังเอา
ไปไปเอาเกลือ
กระปุ่นลงเอาปรุงลงเนาะ
เกี่ยวเอาเกลือเกลือไม่ใช่เอก โอ้
ไปเอาไปเอามา
จะมาสิดีเอเจ
ซิมเบิง
น่ะเสียอีกแล้ว
จะไปเตะบาน
แซ่บแล้ว
กูไม่เหมือน ได้ตามนี่เสียแล้วนะ เนาะ
เออเขาก็เฮ็ดสู่กันกินอีกพี่น้อง
ตัดทิ้งเลย
บ่เห็นแต่กด
ไม่ใช่
ยังงูถ่ายคลิปอยู่หนึ่ง
ตอนกินอ่ะ บ่มีคน
โอ้โอ้โอ้
ฮัลโหลสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเว้ยสุขุสุขคนพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาเก็บผักบุ้งหน้าบ่าวดอนบ่าวดาวพี่น้อง
เป็นคลิปใหม่วะนี่
เออ ใหญ่เพื่อนหัวเลยพี่น้อง
เออ เฮ็ดเป็นเนาะจ้ะเนาะ
เนาะ นี่ สิมาเก็บอันนี้ เอามาคืออยู่ใกล้ค่ะ เก็บหยอดผักบุ้งไปตำส้ม สู่หนุ่มๆกินเนาะ มันเป็นหยอดแดงมันหื่นเลยเนาะ
จังว่า เออลองเอาเบิ่งโลด
คืออยู่ใกล้แท้ ให้ง่วงกิน เอามาเก็บไว้นะตี้
ลอง เออมา
กระสอบ
เอา 0.5ซะ
ไปตามรถอ่ะ เก็บเอง
อยากถ่ายคลิปเก็บผักบุ้งน้ำเด้
โอ้ย
คลิปใหม่แล้วได้นี่
อะไรเนาะ
สบายดีนี่จี้
สบายดีเด้อพี่น้องทำแซงมาหน้า
โอ้เนาะ คือมานี่จะมาเห็นยังคือบ่เห็นลงคลิปลงช่อง
เจ้าลงถุงมือจะบ่เห็นมั้ย
บ่มาแต่มื้อน่ะข่อยมาน้ำรังข่อยยังลงก่อนเจ้า
เจ้าก็เจ้าตัดแล้วแต่เว้นคอยตัดลงคำลงคำ
โอ
อ้ยู่นี่มันบ่มีสัญญาณเด้น้องก็
แม่นซะบ่
มันซ่ามันเด่นนำกันหลายบ่หลายคน
มันมีเป็นบางจุด มันเป็นบางจุด
ขออัพคลิปมื้อนั้นยังบ่ไหลพู้จะไปอัพอยู่ห้องพู้จังได๋มื้อเฮามาแต่อันนั้น
โอ้ตอนเอามา
เออ
อยากได้ผักเกษตรพี่น้องเสียดายอันเราบ่อยู่
เลิกอยู่บ่ไอ้แสง
โอ้เดี๋ยวสิไปเอาให้เธอทาง
เที่ยงเที่ยงแอวอยู่
แต่ไปหาตั้มผมก็สิเก็บเองมา
เอาไปสาพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพาไปตำส้มเนาะ
เอาผักบงกับผักเกษตรตัว
เออ
เอาอย่างละกำเนาะ
ป้าบรรยากาศบ้านไอ้ดอน
เอา ซับน้ำก็ได้
เจ้าของหน้าเขาบ่อยู่เนาะเขาก็มาบุกเลยอีกแล้วค่ะ
เจ้าของหน้าเพิ่นไปซ่องเมฆพี่น้องเพิ่นไปส่งปลาลกรูปป่ะ
เออ
ป้ากะพุ่นมันก็หลายอยู่แต่คือว่าบ่ได้
ไอ้เสียงเราขี้คร้านแล้วว่ะ
บ่ได้
ตึกบ่ได้
ผักบ้งเอาแต่หยอดขาวๆเด้อ
จะเบิ่งลงมานี่จุดปีกเบิด
จนมนจนว่างัวกิน เอาหยอดขาวๆดูมันจะบ่หื้น หยอดแดงมันหื้นไปพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องไปตำส้มเนาะ ตำกระปุ่นซื้อกระปุ่นมาโดนหนึ่งพี่น้อง ส่งกันจนไหนขั้นค้าขึ้นมันอันนี้ มันติด ขี้ต้ม
เดี๋ยวเอาตักน้ำไปเลยดิ
เด้จ้าบ่อย ใจอู้แสงบาดอนนี่เป็นตาแสบเนาะ
เมื่อในวัน
แสงบาดอน
ว่าอย่าเขาคลิปนะ
แล้วว่านี่น่ะ ว้า
สบายดี
บ่าวเอเอบ่าวลาว
เจ้าของอัน เอียเกาะจิ๊บ ป่าหลายกินตำชมมาที่จังเมื่อ
เอ้ยฟังเมื่อเบียก่อนเมื่อหาง่วงก่อน
โอ
อืม
มาบ่ถือตอนมัน
้
ตอนนั้นถือได้ได้
เออเห็นเพิ่นเอาอันไอดอนเอาเห็นบาซุกเอาลง ปลาหลายหลายพี่น้อง
อ้าว
โย มาตำส้มเอาบัดนี้เอาเพชรอยู่บ่สาวมันก็สิเหนื่อยเนาะ
บ่
พอดีเนาะ
เอาซ้ำพอดีก็ได้
กับหนุ่มๆเพิ่นเอโคโลเคอยู่เพิ่งีเทียง
สบายด
สบายดี
กำลังถือ
สบายดี
คือว่านั่งนอนนี่เนาะเจ้าเนาะ แต่ยานใช่ได้น้ำตาลหัว
คิดก่อน
สมพี่น้อง
ถ่ายยังลง
เจ้าเชฟยังหน่อย
จะสิเมื่อ
สิเมื่อยังสิเมื่อเอาเครื่องบอก
เดี๋ยวมาสิ
บ่สิเมื่ออยู่
เป็นมา
ยังคิดอยู่ว่าสิเฮ็ดนำแหน่อย่าเมื่อเสีย
โอ้ยบ่อึดดอก
โอ้ยเอาครูไว้เจ้านะเจ้ากระทายลูก
เป็นเฮ็ดอะนะ
จะต้องตกบ่อยเพิ่งจะต้องไปหาเว้าแบบคืออีอันนั้นมันเฮ็ดนั่น
หมู่เลิกกันแล้วได้คู่หนึง
มันบอกล้าที่เขาเป็นผู้ชายมันเป็นผู้หญิงผู้ชายแต่เขา
อี ตัวนี้ไอ้บะเอียงวะนายดิเอียงวะ
เออมันต้องไปเว้านำเขาก่อนมันจะเวลาท้ายจังไปสอดไปสอดไปสอดมันจังม่วนอันนี้เฮาถามกันหาแต่ถาม
แต่คลิปมันสั้นๆหนึ่งเฮ็ดได้คือกันนั่นแหละ
คลิปสั้นมันง่ายอยู่
คลิปสั้น
เนาะแต่ว่าตัวนี้มันยังไงได้ถามกันเนาะ
ต้อง10 นาทีขึ้นไป8 นาทีขึ้นไป
เออ
อันนั้นเว่ากันชมซ้ำคำกันอันนั้นแหละเออกูเรียนตึ๊บตึ๊บจะติดตามคนว่าเออ
เนาะก็ได้เด้อเนาะ
เนาะ
คลิปสั้นมันง่าย
เขาลงคลิปสั้น
แค่ที่
อันนี้เขาแบบธรรมศาสตร์ไปเลยนะเขาไปเช็คร่มกันอะไรก็ว่ากันไป
สิ มี EP 2อีกวะนี่
EP 2 ก็
มีได้อีพีเติบอยู่เบิ่งส่ง
บางอันนี่หมดแล้วหมดโป้แล้ว
ไปหาหมู่ครูใหม่
หาคู่ใหม่ เป็นหมู่เลิกกันเฮ้ย
เป็นเขาเลิกกันกูอีกเป็นตาลอย
รู้สึกผิดเนาะ
ก็คิดว่า เขาเลือกอันเซ่แต่คือมันเลิกแล้วบอกกับแฟนมัน
ตาย
เขาแพงอยู่ไอ้จับมือจับมือ เนาะ
คิดว่าเขาสิบ่เบิ่งดอกอยู่ดี
โอเค
เป็นยังก็เข้าใจอยู่เนาะวิธีการ
อืม
หาเงินหาคำ
จะได้สองหมู่หอยบ่เอาไว้เลยเนี่ย
ถือเจ้าก็บ่รอดคือกันเด้อเฮ้ย
เขาก็เลือกเบาอันเบาอันที่รอที่สุด
บ่ได้ใจดีคือแตะก่อนเด้อ
แฟนมันก็ฮู้ว่ามันเฮ็ด YouTube มันก็เบิ่งแหล้วอีกอย่างเมื่อเทื่อมันก็เตือนขึ้นมาเองได้เผิงมันเด้งเออมันขึ้นฟีดมันเด้
มันแบบมันเป็นแผนเนาะมันก็ขึ้นไป
เออ ส่วนมันติดตามแฟนมันจังซี่บัดนี้มัน AI มันจับหน้าบางอันเด้
ใจเขาอยู่ เป็นไพ่ก็ต้องมี
อ้าวมันบ่ได้บอกบ่
โจ้นี่บ่ได้ดอกก็ว่าน้อยหนึ่งก็บ่ได้
แน่เนาะ บ่ได้คอยบ่ได้
ได้โลด
คอยทำบ่เป็นให้เจ้าแล้ว
ผู้ที่เขาอัดห้องไว้โลด
เห็นบ่ตอนไปยืนเลี้ยงแถวมันแลนอ้อมล่างเลยบักโย
<laughs>
เขียนแฟนเกียร์นี่เขาหักแฟน
คอย คอยหู้โต้คอยดีจักว่า เขาหู้หน้าที่คอย
พ่อเลยเฮ้ยมาซะ
เราเดินซ้ายนี่เขาต้องลินได้ทุกอย่างเห็นบอกคนไทยเป็นยังจะไปกอดกับเขาใต้เลย
มาสิตำขอบคุณพี่น้อง ตำขอบคุณ
ป้ายแท้ๆ
พักผ่อนเด้อ
แบบบักตวนฮะเอาหัวจุนม แบบความประธานห่างใช่หรอ
เออ อันนั้นก็ยังว่าเรามีเมียมีหยังแหละ
อันนั้นก็มีแฟนคือกัน
เอ
บ่าวตวน
อ
บอกดัง
ขอใจดีเนาะ
ไว้ว่าใจดีเขาก็คนดังมีเงินแน่เขาก็เอาชื่อเสียงนั่นแหละเอาเนาะคลิป
เออ
เอาเสีย
คือเฮาธรรมดาสิไปเฮ็ดจังซี่สิคือสวะสมมุติว่า
คนเฮาเห็นเป็นนั้นมันบ่ได้อันนี้ขนาดจับมือยังบ่ได้
เฮ้ยพอแล้ว เออ
เอาท่าเอาท่าอ่อนที่อื่นเอาท่าเอาค่ะ ท่าเอา
มันสิพิธีจักบ่
ยังบ่ผิด พวกเฮายังบ่ได้แต่งงานกัน
โอ้โหมันเฮ็ดอีหยัง
เฮ็ด
เบิ่งทรงผมตัวเอง
คันว่าแต่งงานกันแล้วก็บ่เฮ็ดดอกไปนะ
อะไร
พิธีไหนกินหมูไหนกินงัวไหน
เดี๋ยวถ้าว่าเขาแซงเอาผักบุ้งมาก่อน
สิตำใส่แม่นบ่ตำดิบ
ตามเอา
กินงัวเจ้ารุนแรกเขาหีบ
เพราะว่ามัน
โอ้
ยังคือไผบ่
บ่แม่นตำมะฮงเดี๋ยวมันจะจับบ่แซ่บเนาะ
ตาย
ตายแล้ว
โอเค
คือว่า
โอเค
มันหดตูมันวัดมันจะได้
มาเด้อพี่น้อง ตำแกงกะ
กินอะไรตั้มดิบตั้มปลา
เออ ตำป้า
ตำปลา
ตำป้า
อู้ผ่าเป็นตะเป็นจิตานุษเนาะ บ่เป็น
วาย
บ่ด่างอยู่นะ
มีผ้ามีมีดอยู่นี่
นั่งกินจนว่าแดง
เป็นข้าวเมียงหมดแหละ
โอ้ย
อยู่ให้อยู่หน้าเนาะพี่น้องเนาะ
สุดแล้ว
มันบ่เข้า เดี๋ยวให้น้องรัดไปตำผัก
จะไปใส่
อิหยังอันนี้ดอกมันบ่นี่บ่แม่นตินี่
กิน ดอกมันดอกผักเกษตร
จะ
โอ้ ตำอันนี้ให้มันยุบๆพี่น้องจังเอา
ไปแล้วเอาเครื่อง
กระปุ่นลงเอาปรุงลงเนาะ
เอาเกลือเกลือไม่ใช่เอก โอ้จะมาสิดีเอเจ
ไปพาไปพามา
คุณลงท้องโตกับพ่อแล้ว
คนมาเบิดเลย
ว่าทำคุณจะไปบุญเลย
ว่าได้เออสิ
คือจังว่ามาหมู่บ้านนี่แม่นบ่
ว่านี่แหละขึ้นมา
บ่กินก่อน
กิน
ไม่อยาก
โอ้ยอยากอีก
แซ่บได้
บ่ใช่
เดี๋ยวว่า
บ่อยากบ่ใช่
แซ่บได้น้อยๆเดี๋ยวหากินกันเนาะ
มันโอกคือกันอะไรน้อยนี่มันยัน
เอาส่งสลิปกันตัก
ได้เลิกกับแฟนอีกก็แรง
10 มื้อ10คืนน่ะนี่
อีหยัง
10แดด10ฝน
สวัสดี
สลิป
นี่ไฟเลย
สุดที่ไปอะไร
สลิปข่อย
อี
หัวเจ้าหัว
อี
มันต้องอยู่คุณเด้
ยังคือดำแต่ตะลุม
อยู่แจ้คุณเด้
ต้นนั้นก็แม่นี่ป่ะ
เตี้ย
บ่มีสิทธิ์แหง
ตากฝนพี่น้อง
ยังแต่มันสิเปื่อยอยู่แล้วบัดนี้
ของเฮาก็สดิบเบิดแต่กระใส่ก็บ่ทันอยากเมื่อยดอก
เสียลงเที่ยงเลยสิ
ป้าไก่ดอนนายดีเนาะ ผู้
ที่เราเลี้ยงขายเราเลี้ยงขายไหน
มึงว่าโอ้โหเอาก็ไฟมาไหนแซง
จะนี่
เป็นหยัง
เอาลงเสียงแน่
ตัวเลยสิ
เอาลงเสียงเอาเสียงลงแน่ก็ว่าเลย
อารมณ์เสีย หวานเพราะว่าข่อยจะเสร็จเลยเฮ้ยเว้ากับดัง
เอาลงเสียง
เว้า
เอาลงเสียง <laughs> ก็เคยได้ยินเนาะ คักเลย
อ้าวแต่ว่าสังเกตว่าจะเว้ากับแม่แล้วค่ะ
ออกเลือดเลยเฮิงเหรอ
แล้วเอากลับบ่แล้วเปลี่ยน
เออแต่ว่าเปลี่ยนแบบเอาคำทางหนาไปไว้ทางดัง
เออ
อุ้ยเอาคำทางดังไปไว้ทางหนา
มีบอกจะมานี่มึงว่า
เพราะว่ากี้ก็เป็นนะ
ขี่บังภูมิหรือขี่ภูมิบังก็ได้ถือซะเนาะ
ขี่ <laughs> โอ้เดี๋ยวพาเลยขี่วังภูมิขี่ภูมิวัง ขี่บังผู้อันนั้นนะขี่บังเลย
ขี่บังภูมิติ
เออ
พุ่มบางที
ภูมิและบังเฮา
เจ้าสามารถสิไปบังภูมิ
เออเดี๋ยวจะเอาขี่บางพุ่มไป
แสดงว่าเจ้าไปบังภูมิไว้
เออเขาก็เห็นเท่านั้นเนาะ
ข้างล่างเจ้า
เออ
รู้จักเหรอคะ
ปลาแต่แสบอีกค่ะ
เดี๋ยวเราบ่ฮะ
ทางบ้านขอยครับ
ซิมเบิง
อืมน่ะเสียอีกแล้ว
มีบอกจะไปเตะบานมึงว่า
แซ่บแล้ว
กูไม่เหมือน ได้ตามนี่เสียแล้วนะ จะคือบ่บอกว่าบ่เสียในหวะเวลาถ่ายคลิปว่ะ
เอามาแสบมาแสบใส่ปลาแดกอีก
แต่ว่านะเขาตามมา
เออ
ว่านี่จะไปเตะบ้านบ่
เอามาแสบพี่น้องมันมาสนุกใส่ปลาแดก
มีบอกจะไป
เอ อมันตึกแบบมันตึกเปลี่ยนคำใหม่อะนะ
อ่าแสบ
จ้างสิ
เออมัน
บ่ต้องมาผู้ดีอะนะน้องรัฐ
มีบอกจะมานี่มึงว่า
ให้เด็กให้น้อยๆเอามากล้วยออกมาเลย
เขาลืมกล้วยบ่
ตัวแม่แล้ว ตัวแม่แล้วใส่กระสอบไว้เห็นเจ้าออกมาได้บ่
บ่นะบ่เจ้าสิมื้ออะดอก บ่เอาดอก
เอาแล้วก็เมื่อนำเฮาเอามาใส่รถไอ้เพิงนี่
เออเอามาได้ก็ได้ซะ
เจ้าใส่กระสอบเพิ่นเด้อ บัดหาไป เอาเมื่อเทได้ซ้ำ กับตีเมื่อมันก็เดือง
สุกเนาะเออ
เออเฮาก็เฮ็ดสู่กันกินอีกพี่น้อง
เราตัดทิ้งเลย
บ่เห็นแต่กด
ไม่ใช่
ยังหมู่ถ่ายคลิปอยู่หนึ่งนี่
เพราะว่า
เออ
ส่งคาดิ
แต่หัวเว้ย
เจาะเจาะ
สลิปออกสีบัวๆอีกเลย
เพราะว่าไอ้เพิง
สีม่วงๆอีกเลย
ผมมีดอกกล่องเล่นไหวใช่ปะ
เห็นก็ถ่ายคลิปมึงหนึ่งนี่
แม่นึง
ไป
จะ
บังเอา
บ่แม่นอันสนิฟตัวเป็นฟองแล้วหั่นบ่จัก
บังเอา
สนิฟเราอันเรามักใส่เป็นฟองเป็นฟองหั่นตัวอาริตาซื้อให้
บ่
นอนคืนหนึ่งบ่
เดมะ
มือจะเมื่อน้องแซง
ว้า
เออ ผลบ้านว่ามัน
แซ่บเลยได้นี่น่ะ
ได้เงินก่อนบ่พาผู้ชายไปรอ
แสบอีกแล้ว
ลูกแต่งทำเองเต้ขับอยากมือกะ
ตามให้มันจี้หมดๆเพราะว่าห้ามบ่ได้ตัด
โอ้ จะหน่อยย่ามได้จะหน่อย
มา
นี่ให้รอนี่ส่งคอมเมนต์นี่ฝันส่ง
มาซิมเฮ้ย
ไม่ใช่
ฝันเขมรนี่นะสิแต่งตัว
มาซิมมา
ชีพแล้วนะเขาจะว่าแสบเขาก็แสบนะ
เอาเลยอันนี้ได้แนวใส่ค่ะพี่น้องเอ้ย
กายเนี่ยได้แหละ
ผู้ ใส่กระซ้ำ
มันบ่มีเฮ็ดได้เลยค่ะ
ฟาด
มันบ่มี
เอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด กินเดี๋ยวได้จะได้ก็กินคือเก่าหั่นแหละแซ่บคือเก่าพี่น้อง
อยู่หน้าตะบาก่อน
นี่ได้สิ ปักคือก็ใส่เกลือมาดาวโย
แซ่บมันซีมมาก่อนเออเส้นน้อยเด้อกับปูนหามแนวนี้
เขามีเขามาเก็บ
เนาะ
อืม
ส่งดำไปนี่แหล้ว
อ้าวสื่อมันคือเสียงใหญ่ว่ะ
ได้บ่
แซ่บอีกแล้วบ่วันนี้
เท่าไหร่เนาะ
เนี่ยเออจะว่าแซ่บเขาก็แซ่บนะมันแหละ
เอาเปรี้ยวนิดนึง แต่ว่าแซ่บดอกพี่น้องเอ้ย
เปรี้ยวแห้งบ่
แต่บ่แห้ง
คมกูเป็นสันนะตองบาเบอร์
นิดนึง โอ้พี่น้อง โอ้ยหัวหอยเนาะ
แบบคือเฮ็ดให้คนโถดกินนี่เนาะ เฮ็ดได้แล้วไปหั่นนะ
ทหารเด้ เฮ็ดให้ทหารมากพี่น้องบัดนี้
โอ้ ไอ้เพิ่งใส่คือเนาะสิ
คือแล้วบางคน
เออ
ต้องใช้จำคอ
พ่อตู้เมื่อหรือวะ
เป็น
โอ้
ใส่เกลือ
เขมร
เป็นสถานคอนเทนต์เลย
นี่
มาเดี๋ยวสิขออนุญาตจัดแจงสถานที่ก่อนพี่น้อง
ใส่เกลือบักแซงซะมันดำมันจะคือ
นี่พี่น้องป๊าด
เป็นสายคอนเทนต์เหรอ
จัดสถาน
บ่ได้
จะเสีย
ที่ก่อน
ว่าเขาเตะใส่เกลือบักแซง
เกือบแตะ
เอาออกอันนั้น
เกือบแตะฮะเกือบทางดาวฮะ
คือก่อนอะไร
จับคอแม่
เอามานี้
ไผสิอ้าวเขาจะออกนี่เอา
ก็เอาตั้งมานี่อันนึง
ซีมก็เด้อ
แซ่บคือเก่า
ตาสีตะหยาน เป็นข้อเคส
แซ่บแซ่บ
ขออนุญาตใส่มือเด้อ
เก่าอันนี้บ่มีใครกินนี่เหนียวเลย
หนึ่งว่าให้ใส่ซุ่มจ้ะ
คิดว่าคนมันสิได้บ่แล้วผัดว่าจะเข้าไปใช้เบิด
ตอนต้มถึงคนร้ายตอนเห็ดดินเนาะ ตอนกินอ่ะ มันมีคน
โอ้โอ้โอ้ โย กู
สีดผมเลยดิ
กลมมันเอาไว้
สีดบ่เอาหัวสีดเอาเออไผสิไปเอามือ
แต่งติเฮ้ย
ไม่คือ
ผมชื่อกับบุลุกเป็นหงอยเลย มาติ
กินโดดขอยอิ่มล่ะ
คือจะกินยังมาตั้มเลย
เมื่อยส่งคมเลย
กินผักกล้วย
แม่เบิ่งมือเจ้าน้อย
มันติดได้ติดสิทธิ์
ติดแล้ว
คันบ่สิทธิ์เดี๋ยวก็บ่มีแห้งอีก
ส่งคมแบบนี้มันย้อนมาสิตาแล้วก็
เออ
มือนี่
ก็เออเออ
เจ้าเป็นเพื่อนเกี่ยวขอจะละอัน
ใส่จาน
มีเพิ่มจ้ะ
ขึ้นเทิงผู้เจ้า โอ้ผักอะไรเว้ย
จำ
แซ่บเนาะ
นั่ง
มาสิ
จะได้หัวหอยครับเก็บหัว
เตียงมันเปียกเนาะ
โอ้ยขอยก่อยหอยกินบ้านนี่แซ่บแซ่บกับผัดผงกะดีปู
ใหญ่นึง
บ่เออหอยซีแล้วหอยกระต่ายปนกัน
หอยจูบไล่ลาย
ข่อยจีมข่อยก็ก่อยเมื่อคืน
โอ้ยบ่ได้เรื่องอะไรใส่บวง
มื้อโลดมันจังแซ่บ
กลัวเลย
บวงเอาไว้ฮูดน้ำก็พอละ
กระปูเอามาผัดแซ่บเด้อกระปูน่ะ
สดหนัก
เอาไปพูด
ฮูด
เอาใบสดนั่นแหละหวานเฮาเอิ้น
ซาบักอยู่
หุดบ่เอิ้น
ฮูด
ผู้น่ะคือใส่ข่วยนี่เนาะ
ฮูด
คือเอาข่วยไปหุดไปหยังหั่นน่ะไทยหุดไทยหยังเขิน
สบายดีเด้อสบายดี FC NongLat
กินแกงกับทำบักอยู่
กิน
บ่มีไข่
ใส่ต้ม
เด้บอกหน่อย
กินตำสมใส่กระซ้ำ
กินตำส้มใส่กระซ้ำเด้อพี่น้องเด้อกระซ้ำอันนี้ก็เกลือมาเมื่อเช้า
บ่มี
เพราะว่า
บ่ว่าหยอก
อย่างอยู่
แต่เราบ่เห็นนำแต่เก่า
บ่จะด่างอยู่บ่
มันหนักสิเกลือหมูเกลือมากเกลือยังก็เกลือไปเลยเนาะ
เพื่อยังกันแล้ว
มักซุกเด้อมันมัก เกลือนะ
จานข้าวโคนกินไปให้มาลี
เออ
อืม
ไปเลยพอกลับมาใส่คืน
พอลูกพี่เพิ่น
เอาเลยเอาไปล้างเลย
เห็นว่ามามันสะอาดกันเนาะ
มันคือขี้เนาะ
อย่าว่าเด้อ อิ่มไม่ได้นี่ สีมานะสี โอ้ยสิตายแล้วสี
ตลาดมาซื้อผักกันกินตำสมมือคุณหมอ
สุเจ้ากินยังไงอยู่ผม
เมียบ่กินผัวก็บ่กินเนาะ
ผักกล้วย ออมหมู
มักสุกมันเฮ็ดออมหมูให้กินแซ่บแซ่บ
ผักกล้วยมันพอมากิน
ไอ้มันกินแต่แกงหน่อไม้เนาะเฮ้ยเนาะ
มันสุกประพัน
บ่เหลืองเนาะพวกเจ้าเนาะ
ไม่ขอเรื่อยๆนะ
เขาคิดว่ากินหน่อไม้หลายสิเป็นเหลืองๆบ่เหลืองเนาะ ที่จริงมันเหลืองเลยกินหน่อไม้หลายไอ้แสงนี่เหลืองเลยนี่
มันบ่มีวิตามิน
หน้าเราอยากเหลืองๆ
บักน้อยยังค่ะ
บ่เหลือ
เรื่องอะไรก็ตื่นมาก็บอกอ่ะน่าจะท่าขี้หมิ่นบ่
บ่แม่นเดือนกินหน่อไม้แล้วอันนี้เดือนกินอันนั้นนะ
เรื่องกินแนวอื่นเนาะ
อีสัง
น้องหน่อยก็กำลังกินยานะ
หาก็กินใหม่วันเสาร์นี่
เนาะ หาเรื่องเก่าหากิน
เออ
ตอนน่ะกินแต่สีแต่ไข่ได้สุก
อะไร
กินแต่สีเนาะ
ยันกินมีแล้วเรื่องน้ำมี เนาะ พอเอากินมีเด้อ
กูกินเขาอีก
เอาแกงใหม่กินบ่วะ อยากบ่
กิน เราสิมากินปลามาบ่ตอน
ไม่ได้กินหรอก
เอามาบ่มา
บ้านบ่ได้บ่หรือว่าจั่งใด
บ่ได้มัน
วันไม่กินในเพื่อนให้ไปเนาะ
ว่าเนี่ย เขาก็ลบไปลบมาอยู่
ไอ้รอนเนาะบ้านมื้อนั้นนะบาทเดียวมื้อเฮา
แป๊บเดียวเขาลง
แล้วเอาห้ำ
มา
มือนานได้มือ
นี่ก็เอาห้ำ
แม่นแล้วเอาห้ำบ่
บ่ได้
มันบ่เข้าแล้วมันหูแหละ
เนาะมันตาย
มันอยากเบิดแน่แล้วก็
มันตัวหน่อย
เขาก็มีแต่ปลาน้อยเขา
อืม
ไปไหนมันรัก
หัวใหญ่
คือเนาะ ไอ้ขมิ้นมาแต่ไสมากินข้าวนำนะ
แต่งตัวไปแคมป์คลองมื้อนี้ก็เขาสิเดทนำอยู่บ่แสง
แจ้งแบบไหม
แต่งแล้วนะคักแล้วนะ
เฮ็ด คัก
คักแล้วได้เพิ่น
คืออีกจ้ะ
ก็แนมเด้
คนก็สิออกมืดๆได้หน่อยหนึ่งเนาะคนดำๆได้หน่อย
เอาไปที่
คือขมิ้นอะไรกัน
หนึ่งนี่ คือ
คือ เสือสาดกูอยู่
<laughs>
นี่เด็กอยู่ในนี่
จนเขาเห็นคลิปมึงดังเขาจะว่าบอกนี่คนเขมร
มันจะเก็บ
เออ
คือได้
เขาจะตัวเอาได้มัน
คือบัวขาวเห็นบ่
เขาจะตัวเอาคนลาวได้มันไปเอาเป็นคนเขมร
เขาสิเข้มมาเจ้าบัดนี้
บัดนี้เขาสิมาอันนั้นถามเพิ่นแล้วบัดนี้
เขาจะเกมเอาคักๆบาดนี่เฮ็ดให้มันดังๆก่อน
ว่าเพิ่น เออ
<laughs>
แล้วก็ไป
มันมาดังอยู่ลาวพี่เพราะว่ามันมาปุ๊บอยู่พี่เพราะว่า
มาดังอยู่ลาวแล้วบ่อยากบอกว่าเชื้อชาติเจ้าของอยู่เขมร
บ่อยาก
เออแล้วเขาสิให้เจ้าฮ้องเพลงชาติเด้อบัดนี้
บองจุ๊บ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 อะไรเพลงอะนะ
<laughs>
ขมุยขมุยสื่อเพลงอีหยังวะ โอ้ยโอ้ย
เอาใส่นะหัวไอ้แสง
ใช่พี่น้อง รออันนี้กันเลย
ไปไส <laughs>
ที่ไปคือแบบ
สิไปใส่
เป็นเมื่อ
ไปจับไปยิงใช่ไหมอยู่
บ่ได้ไปไสนะอยู่แต่เฮือน
มากินเป็นเป็ดอันนี้เพื่อนอาย กินเป็ดกับกินหมู
อยู่ใส่
ที่ลองดู
เอ๊ะ
เมื่อกี้นี่
ต้มได้จะหน่อย
เมื่อวานคือ
อิหยังก็ไอ้แสงเพิ่นได้ไกลจะได้เกาะ
จิ้ว
เชื่อ
จิ้วบ่
เชื่อ
มีหยังเสื้อ <laughs> เสื้อบ้านเฮาโซ่เนาะ
เสื้อจิ้วแมว
โชว์แต่ว่า
ไปได้โซ่อยู่บ้านเนอะมันบ่ไปไหน
โซ่โซ่โซ่
นั่น
เชื่อมีหยังเชื่อ
เออ ไปได้แต่มันบ่ไปมัน
เชื่อ
เสื้อ
นั่นนะ
เสื้อเสื้อ
ใกล้แต่ละมองนี่ไล่ต่างกันเนาะ
บาดบ่บ่โยดิ
เซอ
คือกันซะ
เสื้อคือกัน
อืม ไก่แซงเดี๋ยวบ่คือหมูมันจักหมายใส่
เชื่อ จากนี่ว่าโซ่โซ่
เออกะโซ่ก็แม่น คือกัน
ไปเชื่อ
เสื้อ
เสื้อในแมวจิ้ว
นี่แง่เลย
มาหน่อย
ได้แม่ได้แต่หัวแห้ง
นี่แม่มาหน่อย
ไข่ มึกหน่อย
ต้มไข่ของเจ้านี่เด้
ไป
ต้มไข่บ่น้อย
ต้มไข่บ่สุก
โอเคพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อเปียดอน
บ้านเจ้าไรหมูด้วยซะ
อิหยัง
ตุ้ย
จุย
อุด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 อันน่ะเอิญเนาะ
ป้าป้า
หมู ได้หมูกับจุ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องที่สำคัญอย่าลืมโฆษณาให้แน
หลักเอาเงินนังห่ลัดนั่นไปได้วะ
เงินนี่ครั้งเดียว